หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม FC MOBILE ต้องนี่เลย CookieLand Shop เติมไวเติมปลอดภัย 100%แถมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถทักไปทางเพจหรือกดลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีชาว FC MOBILE นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rewwy นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว Cristiano Ronaldo นะครับ หรือว่า CR7 ของเรานั่นเอง ตัวนี้จะเป็นในส่วนของกิจ UTOTS นะ ผมขอบอกเลยการันตีความโหดครับ แต่แอบเล่นยากนิดนึงนะ เรื่องความพลิ้วการพลิกตัวอะไรต่างๆเนี่ย มันจะต่างจากร่าง LW หรือบาลังดอร์นะครับ ให้อารมณ์คล้ายๆกับตัว TY มากกว่านะ ส่วนเท้าซ้าย 4 เท้าขวา 5 เนี่ย บอกเลยว่าเท้าซ้าย 4 เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาครับ แต่ถ้าว่าเรายิงแรงมากเกินไปหน่อยอาจจะมีโอกาสที่จะชนคานนะ แต่โดยรวมแล้วถ้าเราจบสกอร์แบบทั่วไปเนี่ยเข้าแน่นอนครับสรีระร่างกายเนี่ยก็เหมาะสำหรับการเล่นลูกกลางอากาศได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโหม่งพักบอลอะไรต่างๆชิปบอลให้โดเนี่ยสามารถจับบอลลงได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็ไปต่อได้แบบคล่องแคล่วนะครับแล้วอยากบอกเลยนะครับตัวนี้มาถึง overall 109นะแล้ว overall ตันเนี่ย114นะถือว่าเป็นตัวที่โกงมากๆครับแต่ถ้าจะถามว่า meta ไหมผมบอกเลยว่าถ้าเล่นเข้ามือ meta ครับความเร็ว 174 นะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับความเร็วของโดเนี่ยสับตรงเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นผลเท่าไหร่ต่อไกลต่อตรงๆเนี่ยเห็นผลแน่นอนและ speed เนี่ยไปได้นะครับแต่ถ้าอยากให้มันสับแล้วไปเนี่ยต้อง 45 องศาหรือ 90 องศานะยิ่ง 90 องศาเนี่ยเห็นได้ชัดมากๆครับว่าตัวมันจะพุ่งมากๆนะการจบสกอร์นะครับไม่ต้องห่วงเลยครับเรากดยิงเบาๆเนี่ยซ้ายขวาเข้าหมดนะครับการส่งโดเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่สามารถสร้างสรรค์เกมเป็นตัวที่ส่งดีชิปบอลดีเปิดดีได้หมดเลยนะทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาคือทำได้หมดเลยนะครับเรื่องการส่งบอลนะการเลี้ยงบอลเหมือนที่ผมบอกไปเลยครับโดตัวนี้อาจจะพลิกตัวไม่ได้คล่องแคล่วแต่ว่าเรื่องการเล่น skill ต่างๆ elastico อะไรต่างๆเนี่ยคือตอบโจทย์มากๆครับค่าศักยภาพ 133 บอกเลยว่าโดยรวมแล้วถือว่าเป็นตัวที่แข็ง balance ดีโดนดึงเสื้อเนี่ยไม่ค่อยจะเซนะครับตำแหน่งที่เล่นได้นะครับจะมีแค่หน้าเป้านะไม่แนะนำให้เอาไปยืนปีกซ้ายนะครับเนื่องจากว่ามันจะไม่สามารถดึงศักยภาพของโดได้เต็มที่นะครับ stamina 4ดาวครึ่งนะครับและ skill move 5ดาวนะครับเล่นได้ทุกท่าในเกมเลยการอัพ skill นะครับจะเป็นการยิงแล้วก็สายฟ้าแล้วก็เคาน์เตอร์1นะครับซึ่งอันนี้ได้มาเป็นของพลังสายรุ้งถามว่าแตกต่างจากตัว 108ไหมผมบอกเลยว่าต่างมากๆนะครับถึงเรื่อง AI ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังภายในกันครับค่าพลังภายในก็จะมีประมาณนี้ครับโดเนี่ยถือว่าเป็นกองหน้าที่แข็งมากๆนะครับมันคือการผสมผสานบาสเทนเข้ากับพวกลูกากูหรือตัวแข็งๆนะถามว่าลูกดื้อมีไหมมีแน่นอนอย่างเห็นได้ชัดนะครับการเลี้ยงบอลโดเหมือนที่ผมบอกไปเลยว่าถ้าเราใช้ skill คล่องแคล่วนะคล่องๆเนี่ยโดเนี่ยพลิ้วเท่ากับปีกเลยนะครับข้อเสียอย่างเดียวคือมันอาจจะไม่พลิกตัวเร็วเท่านั้นนะแล้วก็อยากเตือนอย่างหนึ่งนะครับถึงว่าโดเนี่ยจะเป็นตัวที่จบสกอร์เยอะค่าพลังการยิงสูงแต่ถามว่าเวลาง้างเท้าเนี่ยช้าไหมมันมีบางจังหวะที่ช้าครับยิ่งถ้าเรากดแดงเต็มหลอดนะผมบอกเลยว่าช้าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วจังหวะ ไม่จับบอลเลยยิงเลยเนี่ยโดทำได้ไหมได้ครับหักตัวยิงเอี้ยวตัวยิงส่งยัดยิงเลยเนี่ยได้หมดเลยนะแต่ต้องปัดนิ้วนะครับหรือว่าจะกดปุ่มเบาๆแบบกดตึกเดียวก็ได้นะ เดี๋ยวไปดูพลังแฝงกันครับ พลังแฝงสกิลติดตัวเป็น roulette นะครับ แล้วก็ powerful drive เป็นฟรีคิก โดถือว่าเป็นตัวที่ยิงฟรีคิกดี แล้วก็เหนือชั้นส่งบอลลูกเล่นเยอะนะครับ long shot taker ยิงไกลดี แล้วก็ power header นะโหม่งบอลดี แล้วก็ outside foot shot โดเนี่ยถึงจะไม่มี finesse shot แต่ว่าก็เป็นตัวที่ยิงปั่นโค้งดีนะครับ แล้วขอบอกนะว่าตัวนี้ power shot โคตรแรงนะ work rate จะเป็นบุกสูงตั้งรับต่ำนะ ตัวนี้ห้อยหน้าแบบเห็นได้ชัด ราคาตอนนี้ผมไม่มั่นใจแต่ว่าเหยียบ10,000 M แน่นอนนะครับสำหรับเม็ดส้ม แล้วถามว่าแลก 2,000 แต้มคุ้มไหม ถ้าไม่เข้ามือไม่คุ้มครับ แนะนำว่าให้ไปหารหัสเพื่อนลองก่อนนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ เรามาดูช็อตทำประตูเล็กๆ น้อยๆจาก Cristiano Ronaldo กันก่อนเลยนะครับ คือตัวนี้เป็นตัวที่เข้าเท้าไหนเนี่ยก็มีโอกาสที่จบสกอร์ได้สูงมาก แล้วบอกเลยนะ เรื่องการหาช่องเนี่ยโนหนึ่งเลยนะ ใครที่ชอบส่งยัดปัดจอนะ บอกเลยห้ามพลาดนะครับ work rate เนี่ยสูงต่ำนะ คือหาโคตรยากนะสำหรับหน้าเป้านะครับ มารับชมเท้าซ้ายกันแบบเต็มอิ่มนะครับ จะได้เป็นช่วยการตัดสินใจว่าเท้าซ้ายตัวนี้เก่งเหมือนที่ล่ำลือไหมนี่ครับนอกกรอบเท้าซ้ายก็ได้นะ ยิงโค้งๆปั่นโค้งๆนะ ขนาดตัวนี้ไม่มี finesse shot นะครับยังยิงโค้งขนาดนี้นะ ถ้ามีเนี่ยก็จะขนาดไหนนะ แล้วถามว่าไซก้อยติดเท้าซ้ายไหมผมมองว่าเท้าซ้ายเนี่ยมันได้แค่ปั่นนะครับ คือถ้ายิงไซก้อยเนี่ยมันโอกาสที่จะเข้าน้อยนะ ให้เน้นใช้ที่เท้าขวาอย่างเดียวนะครับ ต่อไปครับ Cristiano Ronaldo เลี้ยงบอลได้ไหมดูจังหวะนี้ครับ การพลิกตัวอนาล็อกต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะคล่องแคล่วนะ ถือว่าเป็นกองหน้าที่อนาล็อกเท้าติดบอลมากๆนะครับ แล้วอย่างคือถ้าจังหวะพลิกใครพลิกดีๆ ปล่อย speed เป็นแล้วก็กด speed ใหม่เนี่ยโคตรตอบโจทย์เลยนะ ต่อมาครับเรื่อง speed ความเร็วของโรนัลโดเป็นยังไง ถึงอายุจะปาไป 40 นะครับ แต่บอกเลยว่าความเร็วเนี่ยจี๊ดพอๆกับพวกเลเอาเลยนะ มันจะมีตัวหนึ่งอยู่เสมอนะครับที่มันขึ้นมาในหัวผมและคล้ายคลึงกับโดมากที่สุดคือตอเรสนะ แต่โดเนี่ยจะดีกว่าในเรื่องการยืน position การยืนห้อยหน้านะ ตอเรสเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีจังหวะที่ลงมาล้วงนะครับ แล้วจะขยายความหน่อยนิดนึงคือตอเรสเนี่ยมันสับแล้วมันค่อยพุ่งใช่ไหมแต่โดเนี่ยมันสับพุ่งไปเลยนะ ไม่ว่าจะ 4 5 90 องศาสับพุ่งหมดเลย แต่ถ้าสับตรงๆเนี่ยผมมองว่ามันยังไม่ได้พุ่งขนาดพวก 4 5 90 นะครับ แล้วโดเนี่ยถามว่าตอกไกลไหมผมมองว่าก็เป็นตัวที่ตอกได้ดีนะครับ ตอกไกลวิ่งเร็วนะ ถ้าตัวเราหันหน้าอยู่ผมแนะนำให้ใช้ตอกนะครับ แต่ว่าถ้าตัวเราเอียงๆอยู่เนี่ยผมแนะนำให้ใช้สับนะ ถ้าเป็นเส้นตรงให้ตอกนะครับ ถ้าเฉียงให้สับนะ ท่องไว้แค่นี้พอครับ มาครับมาดูแบบเต็มเกมนะครับ ก็จะมาในแผนของ 4 2 2 2 นะ โดเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้ง false nine นะครับ แต่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ตอนนี้ผมชินกับแผนหน้า 2 นะ หน้าเดี่ยวหน้าคู่เนี่ยโดทำได้หมดเลยนะครับ ถ้าหน้าเดี่ยวเนี่ยโดก็จะมีจังหวะเหมือน playmaker เบาๆนะ ถ้ามีปีกซ้ายปีกขวาด้วย แต่ถ้าเป็นพวก 4 2 3 1 Y เนี่ย ผมรู้สึกว่าโดเนี่ยเป็นตัวจบสกอร์ที่ดีมากๆนะ ถ้าใครเล่นแบบกองหน้าตัวเดียวเก่งเนี่ยคือตอบโจทย์จัดๆเลยนะครับ มาที่เกมครับ โยฮันครับ Cristiano Ronaldo ครับ โดจังหวะนี้ครับสับออกข้างไปครับ หาพลิกตัวกลับมาที่กุลิตครับ ตอนนี้ครับหาตัวจ่ายครับ โดส่งไม่ได้แล้วต้องส่งให้ตัวอื่นก่อนครับ ตอนนี้ครับมาที่โดอีกครั้งครับจากริมเส้นครับ โดจะพลิกเข้าไปแต่ติดในส่วนของมารินี่ครับ ตอนนี้เป็นเกมสวนของทีมครับ เดี๋ยวผมจะพยายามตัดไปจังหวะเกมบุกของโดนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ตอนนี้ครับเซตเกมขึ้นมาใหม่ครับครับ ครับไปจากริมเส้นครับ จังหวะนี้ส่งกลับมาให้มาทิวครับ กลับมาที่ครับ ดึงกลับมา หาโดนะครับ หาโดเนี่ย โดห้อยหน้าเลยนะ อีซักลงมารับบอลแทนนะครับ โดพลิกหนึ่งจังหวะโดนบัมนะครับ นี่ครับคือข้อเสียของโดที่ผมบอกไปเลยคือเรื่องการพลิกตัวนะ โดพลิกตัวเนี่ยจะแปลกๆกว่ากองหน้าตัวอื่นนะ ตอนจังหวะบางทีที่พลิกอ่ะ มันจะพลิกตัวแบบหันหลังให้เขานะครับ ไม่ใช่การดึงบอลแล้วกลับมานะ โดครับ โดสับแล้วครับ หนีตูรามมาแบบง่ายๆเลยครับ ไม่บอกคิดว่าอากาศนะ ไหนเขาบอกตูรามร่างใหม่เร็ว แต่เอาโดไม่ปั่นเข้าไปคมๆเสาสองนะครับ ก็เป็นตัวที่วิ่งไวมากๆนะครับ คือโกงจัดๆเลยนะ ถ้าใครรู้จังหวะรู้มุมนะครับ นำไปที่1-0นะครับ ลูกยิงขึ้นนำจาก Cristiano Ronaldo นะครับ ตอนนี้ครับเขาพยายามเซตเกมขึ้นไปอยู่ครับ ครับพลิกกลับมาส่งติดอีซักครับ อีซักไปเองจังหวะนี้โดหล่อมาตลอดแล้วครับ แต่ก็หมดครึ่งแรกไปก่อนนะครับ เกือบได้เฉิดแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่คลิปตัวเองครับ ตัดไปก่อนนะครับ ตอนนี้เรานำอยู่ที่ 1-0 นะครับ โดเนี่ยก็แทบจะไม่เหนื่อยนะ ขนาดเอาไปวิ่งนะเมื่อกี้ก็อยู่ประมาณ8/10 ของหลอดนะครับ ตอนนี้ครับ ซอนมาที่น้ำมันครับ กลับมาที่ไรกาครับ ออกไปให้กุลิตครับ กุลิตส่งมาให้เอาเวลาเล่นเร็วมาที่โดครับ โดจะมาที่พลิกตัวมีช่องจ่ายมาที่ครับครับ แล้วก็ออกข้ามมาที่ซอนครับ พลิกหนึ่งจังหวะส่งกลับมาให้รายการ แล้วก็ส่งติดในส่วนของใครไม่รู้ครับ ตอนนี้บอลมาที่โดอีกแล้วครับ อีซักครับ อีซักพลิกตัวหาโด โดวิ่งไปแล้ว จังหวะนี้มุมสวยด้วยครับ โดทำไง จะเลี้ยงผ่านเขาได้ไหม จังหวะนี้ทำยังไง พลิกไปพลิกมาหาช่องจ่ายก่อนครับ เพราะไปไม่ได้นะ มาเทอุสครับ มาเทอุสจังหวะนี้จะเสียบอลหรือไม่ ไม่ครับ มุดออกมาได้ มาที่โยนครับ ครับ เห็นโดลงแทงมาคิโลพาจังหวะนี้โดยิงติดไซก้อยหน่อยๆ แล้วเข้าเป็นประตูที่2ครับ บอกเลยครับ การยิงตำแหน่งโคตรโกงนะ แค่แมตช์นี้แมตช์เดียวนะครับ ยังไม่ 60 นาทีเนี่ย โดโชว์ศักยภาพเรื่อง speed เรื่องการหาช่องและการจบสกอร์ที่คมกริบนะครับ ไหนจะมีเรื่องการพลิกตัวเก็บบอลไว้กับตัวอีกนะ แต่พลิกตัวก็เหมือนที่บอกครับ ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ กุลิตครับ กุลิตส่งมาให้ไรกาแทงมาให้โยฮันครับ จังหวะนี้เป็น gameplay ของเขาครับ เป็น play ที่น่ากลัวจริงๆครับ เกือบจะสวยนะครับ ลูกนี้เสียดายล้ำหน้าไปก่อนนะครับ ถ้าไม่ล้ำจ่ายเร็วกว่านี้นิดนึงนะ คือผมเสียประตูแล้วล่ะนะ ก็เป็นลูกตั้งแต่จากสตัมป์ครับ ออกมาให้ซัมบัตตาครับ มาอยู่ที่มาเทอุสครับ โขกมาติดให้โอไวรันเขาเฉยเลยครับ ส่งบอลให้เขาง่ายๆ อีซักไหลมานิ่มๆให้เขารัสสับ 90 แต่โดนดักไว้สตัมป์จังหวะนี้ครับ มาที่เน็ตด้วยครับ Cristiano Ronaldo อีกแล้วครับ แล้วอยู่กับมาโคฟานบาเทนครับ บาเทนดึงจังหวะหาจ่ายให้โดครับ โดมาแล้วจังหวะนี้เราก็สับออกข้างไปนิดนึง แต่ว่าพอเริ่มจะหลอดเหลืองหลอดส้มเนี่ย โดก็ จะช้าลงเป็นเรื่องปกติครับจังหวะนี้ครับโดปัดจอซ้ายยิงติดเซฟนะ ถือว่าเป็นให้ความดีความชอบบุฟฟอนนะเมื่อกี้คือโดยิงแรงแล้วแต่ว่าบุฟฟอนเนี่ยเซฟได้ไงไม่รู้นะครับ มาที่ อีซาครับ ต่อคาวินชาครับโดนดักโดยสตัมอีกแล้วครับ จังหวะนี้ครับเกมยังเคลียร์ไม่ขาดครับ แต่ตอนนี้อ้าวยังได้อยู่ครับคาวินชาโดนลูซิโอจิ้มแต่กลับมาที่คาวินชาแล้ว อันนี้คนหรือแม่เหล็กครับเนี่ยโอ้โหบอลติดตลอดนะเสียไปก็ยังหมุนกลับมานะครับ โดครับต่อไปจังหวะนี้ โดไปได้ไหม speed ลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับตูรามบอกรอบนี้ไม่พลาดนะ แทงมาที่คาวินชาร์ปเป็น play สุดท้ายของเกมนี้หรือไม่กรรมการจะเป่าก่อนหรือไม่กรรมการครับกรรมการไม่ต้องอะไรแล้วเป่าได้แล้วก็จบไปที่ 2-0 ครับลูกยิงจากคริสเตียโน่นะ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Cristiano Ronaldo UTOTS นะครับถ้าใครเป็นสาวกโดเป็นติ่งโดเนี่ยห้ามพลาดเลย ซึ่งผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบคริสเตียโนโรนัลโดนะเล่นทีไรเนี่ยมีความสุขตลอดนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้ไม่ช้า ไม่เอื่อย จบสกอร์ดีรวดเร็วเล่นสกิลพริ้วไหว เหมือนกับโดตอนได้บัลลังก์ดอร์ใหม่ๆเลยนะ ข้อเสีย 2 อย่างที่ผมเห็นได้ชัดเลยคือเรื่องการพลิกตัวนะโดเนี่ยมันจะไม่ได้พลิกตัวเร็วเท่ากับพวกบาเซ่นหรือโดอ้วนนะครับแล้วก็อีกอย่างคือเรื่องการง้างเท้านะแต่ไอเนี่ยมันสามารถปรับตัวได้นะกดยิงธรรมดากดปัดจอธรรมดานะครับอย่าไปแบบเน้นมากไม่ต้องไปหลอดแดงหรือหลอด ส้มนะครับเพราะอันนั้นมันจะทำให้เราเสียจังหวะนะก็โดยรวมแล้วถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับถ้าเล่นเข้ามือก็ meta แน่นอน เรื่องความโกงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับความเร็วสับ 90 องศาเนี่ยของดีนะครับยิ่งไปกว่านั้น Elastico ติดเท้าและตัวพุ่งด้วยนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมนะถ้าหากหาร้านเติมเกมที่เติมไวปลอดภัยแน่นอน 100% ต้องที่นี่เลย Cookie Land Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ